แต่ตาเนี่ยชัดเจนมากยกทันทีเลย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเหมียวนะคะ อายุ ห้าสิบห้า ปี พี่เริ่มมีปัญหาความหย่อนคล้อยถุงใต้ตานะคะ แล้วก็ร่องแก้ม เดี๋ยวพี่จะไปปรึกษากับคุณหมอว่าคุณหมอจะทำอะไรกับบนหน้าพี่ได้บ้าง
เรื่องของการ lifting หน้าเราจะใช้ สอง ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Voluma แล้วก็ตัว Restylane ในการลิฟต์นะคะ จะได้ดูธรรมชาติแล้วก็อยู่ได้นานนะคะ ตาข้างนี้จะยังตกอยู่เลยนี่เห็นไหมยังเศร้าอยู่เลย แต่ตาข้างนี้พอฉีดขึ้นไปมันก็จะยกขึ้นเห็นชัดอยู่ จริงๆเห็นค่อนข้างชัดตรงที่โหนกแก้มคุณแม่จะรู้ว่าโหนกแก้มข้างนี้มันดูใหญ่
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
ส่วนข้างนี้หลังฉีดทันที
ทันทีเลย
ดูเล็กลง เหตุผลเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันเป็นการ lifting ของผิวหน้าร่องแก้มอย่างนี้ก็จะเห็นชัดว่า เล็กน้อยลง
ค่ะตื้นขึ้น
ชัดเจน ใช่ค่ะ ไป วันนี้ก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยกหางคิ้วคุณแม่ขึ้นมาแล้วฉีดเพื่อลดโหนกแก้ม แล้วก็ยกแก้มส้มขึ้นมานิดนึงเก็บรายละเอียดใต้ตาแล้วทำให้ตาดูโตขึ้นนะคะ รวมทั้งหมดเราจะใช้ฟิลเลอร์ทั้งหมด หกซีซี
แต่ตอนนี้ก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าหน้าเราตึงขึ้น ค่ะ แต่ตาเนี่ยชัดเจนมากยกทันทีเลยค่ะ